สวัสดีครับ จากเถ้าแก่คลองถมสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ วันนี้เถ้าแก่คลองถมจะมานำเสนอความรู้สำหรับคนที่จะเลือกซื้อลูกหมูนะครับ หินเจียครับ4 นิ้ว ที่มันขายกันอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ บนเพจ Facebook ต่างๆนะครับ มีอยู่2ยี่ห้อนี้นะครับผม คุณจะไปซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงดูนะครับ เสียงประเภทที่1นะครับผม ของเมลิกนี่นะครับ ผมฟังเสียงดูครับ ครับดูอีกหนึ่งเสียงครับ ครับเวลาคุณไปเลือกซื้อลูกหมูนะครับ ในหน้าเพจ Facebook ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ present ให้เราดูเปรียบเทียบกันอย่างนี้ครับ คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าลูกหมูเนี่ยแต่ละประเภทที่คุณไปซื้อราคามันอาจจะเท่ากันนะครับ แต่คุณลองฟังเสียงมันดูนะครับ เวลาเขารีวิวสินค้าให้คุณเนี่ย คุณลองฟังเสียงดูครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในหน้าเพจเนี่ยเขาไม่เปิดให้เราฟังคู่แบบนี้นะครับ เราเลยไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยว่าของใครดีกว่ากันนะครับ ดังนั้นวิธีดูง่ายๆก็คือ ถ้าคุณไปเจอเพจคนหนึ่งขายแบบนี้ ถ้าเขารีวิวให้ดูคุณก็ฟังเอาครับ เก็บความรู้ไว้เก็บเสียงมันไว้ครับ แล้วคุณก็มาดูอีกเพจหนึ่งครับ ถ้าเขาขายแบบนี้คุณก็ฟังเสียงไว้ แล้วคุณก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูว่า ความหวานของ2ตัวเนี้ย เสียงไหนมันหวานกว่ากันนะครับ ผมเสียงของลูกหมูนะครับ วิธีฟังดูสำหรับผมผมคิดว่าตัวนี้นะครับสำหรับคุณคุณคิดว่าตัวไหน ถ้าเบอร์1ใครคิดว่าเบอร์1เสียงมันดีน่าซื้อก็อันนี้ครับผมตัวมาสกิครับสำหรับผมเชียร์ตัวนี้ แต่สำหรับคุณก็ ถ้าใครคิดว่าตัวนี้ดีกว่า คุณก็ไปหาซื้อในท้องตลาดเอาตัวนี้นะครับผมเพียงแค่ให้ความรู้เพื่อนๆ ให้ดูว่า2แบบนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ มันมีทริคตัวหนึ่งครับที่ผม เห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ สำหรับถ้าเป็นผมผมจะเลือกซื้อลูกหมูนะครับ ให้ดูสวิตช์หางหนูตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกซื้อที่เป็นสวิตช์หางหนูนะครับ เพราะจากการที่สอบถามช่างแล้ว จากการใช้งานนะครับ พบว่าสวิตช์หางหนูครับ มันจะมีความทนทานกว่าสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากเถ้าแก่คลองถมนะครับผม ตรงนี้มันจะพังง่ายมากเลยครับ เวลาเราเลื่อนซ้ายขวาลงนะครับสำหรับผมขอแนะนำให้เลือกแบบนี้นะครับ สวิตช์หางหนู คุณ คุณจะไปเลือกซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่ฟังเสียงมันดูนะครับ แล้วก็ดูว่าถ้ามันเป็นสวิตช์หางหนูเนี่ย นะครับ มันจะมีความทนทานกว่ากันนะครับ โอเคนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้คือถ้าซื้อของผ่านออนไลน์นะครับ อย่าลืมเช็คข้อมูลเขาให้ดีนะครับสำหรับผู้ขายเช็คโปรไฟล์นะครับ ว่าเขามีตัวตนจริงไหม ถ้าพังแล้วสามารถเคลมได้ไหมนะครับ มีหน้าร้านจริงไหมอยู่ใกล้บ้านคุณไหมนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีนะครับ จากเถ้าแก่คลองถมนะครับผม สังคมของการแบ่งปัน ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการซื้อของออนไลน์ บนโลกอินเทอร์เน็ตอันแสนกว้างไกลครับ สวัสดีครับ